ผมเลยอยากจะอยู่คนเดียว ผมไม่อยากคุยกับใคร ไม่อยากพบหน้าใครเลย
ชีวิตคนเราจากสูงสุดสู่จุดที่ต่ำสุดนะครับ บุคคลคนนี้เคยเป็นดาว TikTok ครับคุณผู้ชมล่าสุดวันนี้เขากลายเป็นคนเร่ร่อน เพื่อนๆเนี่ยต้องไปให้การช่วยเหลือนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยใช้ชีวิตหรูหรานะครับ ค่อนข้างจะมีระดับเลยทีเดียว นั่งเรือยอชต์แต่วันนี้ต้องไปนอนเพิงสังกะสีครับ เขาคือวินต้น ใครที่เคยเล่น TikTok หรือว่าเล่น TikTok เนี่ยต้องเคยเจอคลิปเขาอยู่บ้างนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเป็นคล้ายๆกับไลฟ์โค้ชนะครับ สอนการขายของออนไลน์ต่างๆ ปรากฏว่าล่าสุดนี้เกิดอะไรขึ้นกับเขานะครับทำเอาใครหลายคนตกใจเหมือนกัน จากนักธุรกิจที่มีเงินเยอะ วันนี้สู่จุดที่ต่ำสุดจริงๆเนี่ยครับผู้ชมครับสำหรับวินต้นเองนะครับเขาเป็นดาว TikTok เลยแหละเพราะเขาทำ TikTok มาเป็นเวลานาน หลายคนต้องเคยได้ยินชื่อเขาล่าสุดนี้ชีวิตมันพลิกผันเป็นอย่างมากครับ จากอดีตที่เขาเนี่ยเคยเป็นวินมอเตอร์ไซค์นะครับก่อนจะมาเป็นดาว TikTok เนี่ยเป็นวินมอเตอร์ไซค์มาก่อน แล้วก็มาเป็นดาว TikTok ทำรายได้จากคอนเทนต์จนมีคนรู้จัก และทำให้มีหน้าที่การงานดีทำคลิปแต่ละคลิปเนี่ยคนดูหลักแสนหลักล้านหมดครับ จนนำไปสู่การสร้างรายได้อย่างมหาศาล และเจ้าตัวก็ทำคลิปสอนการไลฟ์สอนการขายของสอนการทำธุรกิจ รวมทั้งยังมีสบู่และร้านเป็นของตัวเองด้วยนะครับ ปรากฏว่าล่าสุดครับ มีคนไปเจอวินต้นกลายเป็นคนเร่ร่อนไปแล้ว และเพื่อนเนี่ยต้องไปช่วยเหลือในทันทีนะครับคุณผู้ชมเนี่ยครับหากเราไปดูในโซเชียลของวินต้นนะครับเคยมีทั้งคลิปสอนคนทำธุรกิจ สอนไลฟ์เปิดร้านขายของ ขึ้นเรือยอชต์รวมไปถึงการประกาศไว้ว่าตอนนี้เนี่ยตนเองกำลังสร้างระบบภายใน 3-5 เดือน หากสำเร็จจะขับรถเบนซ์ให้ดู ต่อมาวินต้นไลฟ์สดในรถเบนซ์ E350 และในตอนนั้นเองวินต้นก็ใส่ทองเส้นเบ้อเร่อใส่สูทลูกน้องล้อมหน้าล้อมหลังทำคอนเทนต์แพ็คของต่างๆ จนกระทั่งเมษายนที่ผ่านมานี้นะครับวินต้นเนี่ยนะครับคลิปสุดท้ายคือไปเล่นกีตาร์ร้องเพลง หลังจากนั้นเนี่ยเขาได้หายหน้าไปเลยคุณผู้ชมครับมันมีกระแสเกิดขึ้นมาว่าวินต้นทำคอนเทนต์หรือไม่ แกล้งเป็นคนเร่ร่อนไปนอนเพิงสังกะสี ล่าสุดนี้หลังจากที่เพื่อนไปให้การช่วยเหลือวินต้นมีการอัดคลิปเปิดใจลงช่องตัวเอง การผิดพลาดที่เกิดขึ้นไปมันเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่เขาเสียใจที่สุดคืออะไรไปดูครับ
สวัสดีครับ ผมวินต้น TikTok นะครับ ก็จากที่สภาพ ของผมในตอนนี้นะครับที่ทุกคนได้เห็นกันในคลิปเนาะ ก็อาจจะสงสัยว่าผมเนี่ยล้มเหลวจริงหรือเปล่านะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับผมล้มเหลวจริงๆนะครับ รถบิ๊กไบค์รถมอเตอร์ไซค์ผมเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็ไม่อยู่แล้วนะ บ้านที่ผมเคยมีอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการตอนนี้ก็ขายไปแล้วนะครับขายไปใช้หนี้ ขายบ้านไปใช้หนี้ก็ยังไม่หมดนะครับ ตัวผมเองอะนะครับ สร้างปัญหา เป็นต้นเหตุของทุกอย่าง สิ่งที่ผมอยากจะทำมากที่สุดตอนนี้ก็คือ ไปขอโทษคุณแม่ นะครับไปขอโทษท่านท่านเตือนก็ไม่ฟังนะครับดื้อนะ พอตัวเองเดือดร้อนนะครับไม่ใช่เดือดร้อนแค่ผมคนเดียวอะมันเดือดร้อนไปถึงเพื่อนผม และคนในครอบครัวนะครับ นะแล้วคนที่ผมรักมากที่สุดก็คือคุณแม่นะครับซึ่งผมทำให้ท่านเลย น้ำตาไหลอ่ะ เดี๋ยว ผมจะไปขอโทษท่านนะครับแล้ว ไอ้ที่ผมไปนอนกระท่อมหลายคนอาจจะสงสัยว่าผมอะมีบ้านไหมทำไมถึงไปอยู่กับนั้น บางครั้งเนี่ย ผมเนี่ยอยากจะอยู่คนเดียว ผมไม่อยากคุยกับใคร ไม่อยากพบหน้าใครเลย แล้วผมขอโทษ FC ทุกคนนะครับ ที่ติดตามผม ผมไม่ได้เข้าไปดู TikTok ตั้งนาน ผมไม่ได้เข้า TikTok เลย ผมเข้าไปดู ผมเห็นคลิปผมอะเยอะ เยอะมาก มีคนให้กำลังใจผมอะ เดี๋ยวผมก็ต้องไปถ่ายคลิปต่อแล้วตอนนี้นะครับ วันนี้ผมเข้ามาหาน้าผม นะ ท่านก็อาจจะได้เห็นคลิปไปละ ก็ผมได้พูดแล้วล่ะผมว่า ผมจะกลับมานะครับจะกลับมาทำคลิปอีกครั้ง นะ ผมขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ นะ คอย สนับสนุนนะครับคอยให้กำลังใจผมมาโดยตลอดนะ ขอบคุณมากนะครับ มีหลายคน FC หลายคนแล้วก็ FC ทั้ง FC บ่าวเบียร์ด้วยทั้ง ของ หนึ่งโอเปร่าด้วยนะครับที่อยากจะช่วยเหลือนะครับอยากจะโอนเงินมาให้ แล้วก็ ส่งของมาให้นะครับผมขอบคุณจริงๆนะครับแต่ผมขอไม่รับสิ่งเหล่านี้นะครับ ถ้าอยากจะสนับสนุนหรือว่าอยากจะช่วยจริงๆนะครับผมอยากจะให้ ช่วยการให้กำลังใจนะครับในการทำคลิปดีกว่านะครับ
เออตั้งใจมาหาแม่แล้วเป็นยังไง ก็ดี
อยากมาขอโทษให้แม่
ขอโทษเรื่องอะไรลูก ขอโทษเรื่องอะไรลูก
แพงเด้อ
ขอโทษเรื่องอะไร
ตากับแพงเด้อ ได้แพงเด้อ
ขอโทษเรื่องอะไรลูก
ไม่มีอะไรหรอก
มีอะไรก็พูดออกมา
ทำไมแม่เสียใจแล้วก็ ผิดหวัง
รู้ตัวก็ดีแล้วนี่ ให้อภัยทุกอย่าง ให้อภัยตลอด
บางคนมัน
เป็นกำลังใจให้ตลอด ครอบครัวเราเป็นครอบครัวที่อบอุ่นตลอด
ที่ผ่านมาทำตัวไม่ดีมากเลย
แม่ก็คอยเตือนให้กำลังใจตลอดไม่ใช่เหรอ
ครับ
ตั้งใจใหม่ลูกตั้งใจใหม่ รักเหมือนเดิม เด็กก็รัก โตแล้วก็รัก
thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตาม thainews ของเราได้ในทุกช่องทางครับ